ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการก้องซดพชร์มู ผู้ชมนี้อยู่กับวัสซี่นะคะ บอกเลยว่าเมนูอาหารวันนี้คือหน้าตาน่ารับทานมากค่ะ ตรงนี้นะคะ สีสันสวยงามและไม่ใช่แค่สีสันสวยอย่างเดียวนะคะ กลิ่นหอมมากด้วยนะคะ เพราะว่านี่คือร้านอ้อยหวานอาหารไทยโบราณริมน้ำค่ะ นี่เลย จัดมาเป็นเซตที่สวยงามแบบนี้ วางไว้บนรายการของเราแบบนี้เลยนะคะโอ้โหหอมมากจริง ๆนะคะ แค่เห็นหน้าตาเนี่ยก็รู้แล้วว่าเนี่ยเป็นแบบการจัดจานที่เขาเนี่ยตั้งใจทำสุดๆ เสน่ห์ของร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมขาอยู่ตรงที่ความละเมียดละไมค่ะ ความเป็นไทยแท้ แล้วก็ความแบบว่าอบอุ่นที่เหมือนเราได้กินฝีมือจากคุณแม่เลย นอกจากนั้นนะคะยังมีเมนูที่แบบว่าน่ารับประทานแล้วก็ที่สำคัญนะคะคือเรื่องของการรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เจ้าของร้านอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ้อยค่ะสวัสดีค่ะ
อือฮึสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะแม่วันนี้
<chuckles>
คืออาหารที่มาจัดให้เราชมวันนี้คือที่ร้านขายแบบนี้เลย
ขอบคุณมาก ใช่ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลย เป็นอาหารไทยโบราณที่หาทานยากนะคะ
ค่ะ
คือเราเน้นเรื่องของวัตถุดิบนะคะ
อืม
หลายท่านก็อาจจะไม่รู้จัก เอ่อ ชื่ออาหารนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้มารับลอง มาลองรับประทานดูนะคะ <chuckles>
อือหือ ถามก่อนเลยค่ะว่า สวยแบบนี้หอมแบบนี้ร้านตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ใกล้ ๆ ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
ค่ะ อืม อยู่ริมน้ำเลยแบบนี้เลยอย่างตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
คือไม่ใช่แค่อาหารอร่อย อาหารสวยงามแล้ววิว
ใช่ค่ะ ริมแม่น้ำท่าจีนค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ บอกเลยว่า คือกว่าจะมาเป็นเรื่องของเชฟมามาด้านนี้ด้านอาหารแบบเนี้ย
อือฮึ
คุณพี่เป็นมัคคุเทศก์มาก่อน
ใช่ค่ะ ทำเป็นทั้ง Inbound และ Outbound ค่ะแล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้ไปรับทานอาหารทั่วโลกเนาะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราได้เห็นคุณค่าของอาหารไทยเพราะอาหารไทยโบราณเป็นภูมิปัญญาไทย
โอ้ ค่ะ
และก็เป็นยารักษาโรคด้วยค่ะ
อืม ค่ะอืม
อืม
อันนี้ร้านเปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
เอ่อ รวมทั้งหมดก็ประมาณ สิบ ปีแล้วค่ะ
สิบ ปีแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สั่งสมฝีมือมา
อาหาร ล เป็นร้านลับค่ะ เป็นร้านลับนครปฐมค่ะ <chuckles>
อา <laughs> ที่มาของชื่อล่ะคะ มาได้ยังไง
เอ่อ ชื่อจริง คุณแม่ตั้งให้ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ชื่ออ้อยก็ชือ ชื่อตัวพี่อ้อยเอง
ค่ะ
ส่วนหวานนี่คือชื่อคุณแม่ค่ะ แม่ก็เลยตั้งชื่อให้เป็นอ้อยหวาน
อืม
ก่อนหน้านี้ชื่อครัวสวนริมน้ำ by อ้อยหวาน
ค่ะ
คุณแม่บอกว่ามันยากมาก มันจำไม่ได้ ก็เอาเป็นอ้อยหวานค่ะ
อืม พี่อ้อยทำเรื่องของอาหารไทยมาเยอะ ทำหลากหลายเมนู อยากรู้ค่ะว่าจุดเด่นของอาหารไทยคืออะไรอะพี่อ้อย
สมุนไพรเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อ
อืม
อาหารไทยเป็นภูมิปัญญาไทย เพราะจำได้ว่าตั้งแต่เด็กไม่เคยกินพาราเซตามอล เวลาเวลาป่วยจะกินอาหาร
ค่ะ
อาหารซึ่งเหมือนยารักษาโรคค่ะ
ค่ะ
โอ้ตายดีมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีพี่ก้องค่ะ
โอ้โห รถติดมากเลยอาหารมาเยอะมากเลยค่ะ คุณบอสซี่ขอบคุณมากๆชื่อร้านอ้อยหวาน
อืม
ถูกต้อง
อืม
ใช่ไหมคะอาหารเยอะมากๆเลยวันนี้
อืม
บอกยังร้านอยู่ตรงไหน
บอกแล้วบอกแล้ว
เออ
แล้วที่สำคัญคือพี่ก้องคือเขาสมุนไพรเน้นๆ
โอ
ใช่
ปลูกเองด้วยใช่ไหมคะ
้
บางส่วน
ช บางส่วนปลูกเองค่ะเออ
ค่ะอ๋อก็
อ๋อ
ดอกไม้นี่ปลูกเองหมดเลยค่ะ
สามารถทานได้ด้วยเหรอคะดอกไม้
ทานได้ด้วยค่ะ ทานได้
โอ้เหรอคะโอ
โอ
ค่ะ
เก๋มากเลยเราดูเมนูก่อนดีไหมร้านร้านอยู่ที่ไหนคะร้านอยู่ไหน
้
อยู่ เอ่อ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมใกล้
โอ
ๆ ตลาด้น้ำดอนหวายกับวัดไร่ขิงค่ะ
คุณมาวินเพิ่งมาเห
อืม
สวัสดีค่ะ
รอคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
วัดที่อยู่ด้วยกันเป็นเมื่อไหร่อยู่
มาติดติดเลย
อือฮึ <chuckles>
ด้วยกัน อ่ะ
สวัสดีครับบัตตี้
สวัสดีค่ะพี่มาวิน
มาต่อกันเลยค่ะ
น่ากินมาก
มาดูเมนูเมนูเมนูเด็ดคะ
ค่ะ
เอ่อ แกงสิงหนค่ะล
อันไหนคะ
ล
แกงสิงหนไหนครับพี่อ้อย
อ๋อ
ชี้ชี้เลยค่ะอันนี้
เอ่อ ตรงนี้ค่ะ อะฮะ
นี่คือแกงสิงหนนะคะ
ใช่ มีเขียนใน ในใบไม้อยู่นะคะ
เด่นยังไงบ้างคะพี่อ้อยคะ
อะฮะแกงสิงหนเนี่ยเป็นแกงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สอง แล้ว ด ได้อิทธิพลมาจาก เอ่อ ศรีลังกานะคะก็เลยว่า
ค่ะ
อ๋อ
ชื่อสิงหน แต่ว่าเครื่องแกงเนี่ยเราก็มาตัดทอนในเรื่องของ เอ่อ สมุนไพรมันไม่อินเดียนจ๋าฉะนั้น
อ่า
อ่า
คนไทยก็จะชอบ
นี่คือแกงสิงหนแล้วต่อไปค่ะคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ เอ่อ ต่อไปก็ขอแนะนำเป็นแกงเลียงนะคะ
อันนี้เลยค่ะ
แกงเลียงอันนี้
แกง
เนาะ
อา
เลย
เลียงลูก
แกงเลียง
โอ้
ฟักทองอันนี้ค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ในลูกฟักทองค่ะ
เอา ใส่ฟักทองใส่
นี่ค่ะคุณอย่ามาชี้
อาในลูก
ฟักทอง
ฉันอ่านอยู่คุณอย่ามาเด็ก
ฟักทองแกงเลียงกุ้งสดค่ะ
อยู่เฉยๆกันสติดีๆค่ะแกง
<chuckles> แล้วก็
นึกว่าอันนี้ขาว
เลียงลูกฟักทองอันนี้ค่ะ
ใช่ แล้วก็ฟักทองทานได้ เพราะเรานึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าอันนี้ก็
ค่ะ
ค่ะ
เก๋มากเลย
ใช่
อันต่อไปค่ะอันนี้ค่ะข้าวตัง
ข้าวข้าวข้าวตังหน้าตั้งค่ะ
ๆโอ
โอ้
อะฮะ
้
โหน่ากิน
น่าทานมาก
จัดจาน
อันนี้ภูมิปัญญา
มาก
สวยมาก
ไทยค่ะ
นี่ค่ะอันนี้มีให้ดูนะเปิดให้ดูค่ะ
อา ค่ะ
ค่ะเป็นร้านอาหารไทยริมน้ำเลยนะคะอันนี้เป็นข้าวตังหน้าตั้งค่ะ
ค่ะ อะฮะ
อ่า
นี่ค่ะต่อไปอันนี้ค่ะ
เอ่อคือปลาสลิดแดดเดียวต้มกะทิ
ค่ะ
โอ้โหน่ากินมาก
ค่ะอะฮะ ค่ะ ที่เห็นเป็นเม็ดยาว
เห็นไหมคะ
ๆ นี่คือดีปลีนะคะ
นี่
อ๋อ
อะฮะ
นี่คะ
เป็นดีปลีเหรอคะ
ใช่ แก้เจ็บคอ แก้ไอได้นะคะ
คืออาหารไทยเนี่ยก็จะมีเหมือนเหมือนเป็นยาแทรก
นี่กี่นี่เยอะละกี่มือละ
อใช
เข้าไปด้วยในอา
่
ใช่
หารนะคะเป็น
ใช่ใช่
สมุนไพร
สมุนไพร
ใช่
อ่ะคุณ
อืม
อืม
บอสซี่ลองกินแกงสิงหนสิคะ
อ่า
แกงสิงหนนะ
อือฮึ
อ่ะคุณบอสซี่
คะ
อืม
ลอง
อ่าน้อง
อือฮึ
แล้วคุณมาวีลองกินแกงเลียงกุ้งสดลูกฟักทอง
บอสซี่ลองเลย ได้ค่ะโอ้โห
ชิมด่วนๆเลยค่ะ
อืม
เขาจัดจานได้สวยมากเลยนะคะแล้วก็ร้าน
อะฮะ มีข้าวด้วยนะคะ ข้าว สาม สีนะคะข้าวสามเราตั้งชื่อว่าข้าวสามราชินีค่ะ
ข้าวสามสี
อ่
โอ้โห
อันนี้สีเหลือง
า
สวยงาม
นี่คือ เอ่อเราหุง
ขมิ้น
ใช่ค่ะขมิ้น
ค่ะ
แล้วก็มีไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวหอมมะลินะคะ
ค่ะ
คุณคุณบอสซี่เป็นไงบ้างคะรสชาติเป็นไงบ้างคะ
คือสีสันนี่คือ
ต้องทานกับ เอ่อ ผักชีลาวแล้วก็
นะ
อ่านี่นี่อันนี้ค่ะ
โรตีนะคะ
แกงเลียงรสชาติดีมาก
อะฮะ ใช่ค่ะอะฮะเข้ม
คุณบอสซี่คุณ
อร่อยมากแล้วก็มีความหอมของฟักทองด้วยนะคะที่ร้านอ้อยหวานอาหารไทยโบราณริมน้ำนะคะเบอร์ติดต่อนะคะศูนย์
ข้น
เก้า สี่ ห้า เก้า ห้า สาม เก้า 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 สี่ เก้านะคะรวมถึงอีกเบอร์หนึ่งนะคะศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า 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 หก สี่ช่วงหน้า
คุณบอสซี่รสชาติเป็นไงบ้างคะ
หอมมาก อร่อยมาก
หอมไหมอร่อยไหมกินกับโรตี <laughs> เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาชิมกันต่อค่ะกับอาหารที่ร้านอ้อยหวานอาหารไทยโบราณริมน้ำค่ะพักสัก
ค่ะ
<chuckles>
ครู่ค่ะ
ก้องซด
พชร์มู
เออเมื่อกี้สมองที่ชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะอร่อยมาก
อร่อยมากเลยมาต่อกับพี่อ้อยขา
ค่ะ
ต่อไปอันนี้ค่ะนี่หากินยากมากนี่เป็นอะไรคะคุณพี่อ้อย
คือข้าวเบญจทิพย์ค่ะ เป็นสูตรของคุณแม่หวานนะคะ
อันนี้นะคะเลยทิพย์
ค่ะ
อะฮะ
ต้องเปิดให้ดูข้างในนะ
ใช่ข้า เป็นข้าวที่
ข้างในมีส่วนผสมอะไรบ้างครับพี่
มี เอ่อ มะพร้าวคั่วนะคะ
นี่โอ้โ
โอ้โห
งาดำ งาขาวแล้ว
ห
น่ากินมากบอสซี่
ก็ปลาสลิดแดดเดียว
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้ดูน่ากินปลาสลิดแดดเดียว
แล้วก็เอ่อ
มะพร้าว
ความมะพร้าวคั่วงาดำงาขาวมะกรูดแล้วก็สมุนไพรค่ะ
ค่ะ โอ
อ่า
มีดีก้รีด้วยค่ะ
ต่อไปนี้ค่ะ
อ่า
อันนี้ อันนี้
เอ่อ
หลนป
หลูนปูไข่ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
อ่า
ดูหลนปูไข่
หลนปูไข่
อ่าอ่า
หลนปูไข่
เสน่ห์ของอาหารไทยนะคะมีคุณประโยชน์ด้วยสมุนไพรเยอะมาก
อ่าอ่าต่อไปค่ะ
ค่ะล่าเตียงค่ะ
นี่ค่ะ
และต่อไปนู้นค่ะ
ค่ะ
เอ่อยำส้มโอค่ะยำส้มโอสูตรโบราณค่ะยำส้มโอ
โอ้โหนี่ก็น่ากินนะ ค่ะ
รสชาติอาหารไทยนะคะจะจัดจ้านด้วยมีของ
มาของหวานค่ะ
ของหวานก็มี
หวานด้วยบอสซี่
ของหวานด้วย
บัวลอยแล้วก็กล้วยไข่เชื่อมรักค่ะ
อันนี้บัวลอยนะคะ
อ่า
อ่า
บัวลอย
อ่า
อันนี้กล้วยไข่เชื่อมรัก
นี่กล้วยกล้วยไข่เชื่อมรักชื่อน่ารักเชีย
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
อืม
แล้วก็มีนี่ค่ะ ชาสมุนไพรอ้อยหวานอันนี้
ใช่
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ่ะ ให้คุณมอสซี่ลองชิมอันนี้แล้วกันนะ
อ่า
ค่ะ
มอสซี่ลองชิมนี่แล้วกัน
ข้าวนะคะ
ข้าวอ่ะ
ข้าวเบญจทิพย์ค่ะ
อ่ะคุณกับคุณคุณลองดู
ข้าวเบญจทิพย์เป็น
ข้าวเบญจทิพย์นี่ทานเปล่าๆก็ได้หรือว่าทานคู่
ได้ค่ะเป็นอาหารเหมือนเหมือนทานเล่นแล้วก็แก้หิว
อ่า
โอ้
ได้
ค่ะ
โห
เพราะเมนูนี้มันเป็นเรื่องของความรักตอนที่คุณพ่อเป็นทหารเรือเนี่ยล่องเรือไปต่างประเทศแม่ก็จะคั่วมะพร้าวเยอะมากเป็นปี๊บเลย
เออ
นี่คือ
อืม
นะคะ
ให้ปลาสลิดเป็นแบบว่าชิ้นๆใหญ่ๆแบบ
เอาไปคลุกกับข้าวได้
เออ
นี้เลย
เลิศมาก
แต่สูตร
อ่ะ
เลย
โบราณแล้วใช้เนื้อเค็มค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช
เออ
นี่เราก็มาปรับ
่ใช่
อืม
ใช่มา
อร่อยไหมบอสซี่
อร่อย
ปรับเพราะว่า
หอ
มาก
คนไม่ค่อยทาน
มมาก
หอมมาก
เนื้อกัน
พี่อ้อยหอมมะพร้าวมาก
ร้านเปิดวันไหนคะร้านเปิดวันไหน
เอ่อเปิดทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ อ้อยหวานอยู่ที่ไหนคะไอทีนึงค่ะ
ค่ะ เอ่ออยู่ใกล้ๆตลาดน้ำดอนหวายกับเอ่อวัดไร่ขิงค่ะ
ค่ะจุได้กี่คนที่นั่งจุได้กี่คนคะ
ค่ะ
เอ่อประมาณเกือบร้อยคนค่ะ
โหเยอะมาก
อ๋อ ค่ะเออเบอร์เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ร้านเล็กๆค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า เก้า สี่ เก้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาชิมกันต่อดีกว่า
ค่ะอ่ะ อ่ะคุณมาวินชิมนี่ค่ะหลนปูไข่ค่ะคุณมอสซี่ลองดูค่ะ
ค่ะ หล่นปูไข่อันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ
ให้ดูเลยค่ะอ่ะเลยค่ะ
อืม
ลองชิมค่ะ
อุ้ยดูปูเป็นตัวๆเลยค่ะบอส
โอ้โห
อ่า
ซี่
คุณลองชิมเลยค่ะ
ปูไข่
น่ารับทานมาก
คุณมอสซี่
ชิมเลย
คุณมอสซี่ลองชิมเลยค่ะ
อือ
หนูชิมให้ดูนะคะวันนี้คูณสองซุปเปอร์แกงค่ะ
ใช่ค่ะต้องทานกับขมิ้นขาวนะคะ
เออ
อืม
เลิศไหมคะ
อร่อยมากพี่อ้อย
โอ้โห
อืมแล้วก็ดอกอัญชันทานได้นะคะดอกอัญชันทานได้
อืม อ่ะต่อไป
อร่อยมาก
มีเวลาค่ะล่าเตียงอันนี้หาทานยากนะล่าเตียงเนี่ยอ่ะคนละชิ้นเลยคุณเข้าปากเลยล่า
ล่าเตียงค่ะล่าเตียงค่ะ
ค่ะ
เตียง
อือคำใหญ่ๆไปเลยค่ะ
กินจะกินกล้วยไข่เชื่อมเอง
คือจุดเด่นจุดเด่น
ทำยัง
ใช่
ของของร้านเนี้คืออะไรครับพี่
คือมันเป็นไข่ที่เราแบบมาสะบัดใช้มือสะบัดนะคะ
ฮะ ให้ให้
เออ
แล้ว
มาแล้วนำมาห่อ
ค่ะมาห่อข้างในเนี่ยไส้ถ้านึกไม่ออกว่าล่าเตียงคืออะไรให้นึกถึงสาคู
อ่
อ่าอาบ
อ่า
า
อสซี่
จะ
อ่า
จิม
คล้ายๆแต่มันมันไม่ใช่ค่ะ
เข้าปากเลยค่ะ อ่า
พี่อ้อยขาเสน่ห์ของร้านของอ้อยหวานอาหารไทยโบราณริมน้ำเนี่ยที่แตกต่างจากที่อื่นคืออะไรคะ
คือมันเป็นความอบอุ่นนะคะเหมือนเราไปทานอาหารบ้านเพื่อนบ้านญาติค่ะมันเป็นร้านลับเข้าทางเข้าเล็กๆค่ะแต่
เออ
อืม
ข้างในก็จะมีความเป็นธรรมชาติค่ะของเราจะ
ค่ะ
อืม
เน้นเรื่องของธรรมชาติ
ต่อค่ะพี่อ้อยขา
อร่อยมาก
ต่อไปอันนี้ค่ะอ่าลองยำส้มโอค่ะคุณลองดูค่ะ
ยำส้มโอโบราณเราใช้ส้มโอขาวน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะเด็ดยังไงเด็ดยังไง
คือเรื่องของสูตรน้ำค่ะเราใช้
น้ำอ่ะอืม
มะน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีเลยนะคะ
โอ้ยเลย
อืม
แล้วก็เนื้อของมะของส้มโอเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ รสมากเลยใช่ไหมคะ
กล้วยหายแล้วค่ะกล้วย
ไหนเล่าสิคะเล่าสิรสชาติยังไงบ้างคะเล่าสิ
ส้มโอ
อืม
เอาคุณอ้อยบอกเบอร์บอกร้านชื่อร้านบอกวันเวลาเปิดค่ะ
มีโปรโมชั่นด้วยอืม
เวลาเปิด อ่าใช่ เปิด เก้าโมง ถึง สามทุ่ม นะคะครัวปิด
ค่ะ
สองทุ่มค่ะ
ทุกวัน
ค่ะ
ทุกวันเลยค่ะอะฮะ
ค่ะมีโปรด้วยบอสซิ่ง
อืม
เอ่อถ้ามาบอกว่ามาจากรายการนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โ
อ๋อ
อือฮึค่ะ
ฮ
อ่ะคุณบอสซี่บอกเขาไม่ใส่อะไรนะคุณบอสซี่
ยินดีต้อนรับ
คือเขาบอกว่าไม่ใส่ผงชูรสด้วยใช่
ที่ ไม่ไม่
อ่
ไหมคะ?
ไม่ใส่ผงชูรส
า
ไม่ใส่รสดี
ทุกเมนู
โอ้โฮ
ทุกเมนูเลยค่ะเราเน้นเรื่องของวัตถุดิบ
อ่านี่
อืมนู่น
นะคะ
ๆ ๆ
อะฮะ
นี่กล้วยไข่เชื่อมนะคะกล้วย
กล้วย กล้วยกล้วย
ยำ
ใช่
ไข่เชื่อม
ส้มโอจัด
เป็นการเชื่อม
ค่ะ
จ้านมาก
เชื่อมรักอ
ความรักนะคะ
นี่เทอย่างนี้ค่ะเชื่อมรักนี่ตาให้
า
อา
ดูกันนี่โอ้โ
จัดจ้านมาก
อือ
ห
คือรสชาติอาหารไทยจริงๆมันต้องมีความจัดนะฮะ
ใช่
ใช่
อืม
แล้วก็มีความหอมสมุนไพรของหวานก็จะถึงเลยกะทินี่นำมาเลย
ๆค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะเพราะนี่คือภูมิปัญญาไทยค่ะ
บอกเบอร์บอกเบอร์
ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า เก้า สี่ เก้า ค่ะ
ค่ะ
อืม
หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะคะศูนย์เก้าสี่ห้าสามเก้าเก้าเก้าหกสี่ค่ะ
บอกโปรโมชั่นบอกโปรโมชั่นบอกโปรเบอร์ บอกโปรโมชั่นบอกโปรโมชั่น
ก็คือมาจากรายการนี้เราก็จะลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่า
สุดยอดมาก
อืม
อืม
แล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
เลยนะคะก็ลองไปดูกันอีกทีนะคะต้องทานอะไรได้บ้างนะคะแล้วผักเนี่ยที่นำมาประกอบอาหารเนี่ยก็นำมาจากชุมชนด้วยปลอดสารพิษด้วย
ใช่ค่ะชาเราช่วยปลอดสารพิษค่ะ
ค่ะ
เป็นการช่วยนะคะ
อะฮะ ใช่ค่ะอืมค่ะ
ชุมชนนะคะ
ปลาสลิดแดดเดียว
อืมยังไงบ้างคุณแม่กับ
อ่าปลาสลิดแดดเดียว
กับการช่วยชุมชน ช่วยเกษตรกรในพื้นที่ด้วย
ก็เราก็ อย่างเช่น อ่า พวกผัก อย่างเงี้ย เขาปลูกที่บ้าน
ค่ะ
มันเยอะไป เขาก็เอามาขายเรา เพราะเขาไม่ได้ฉีดยา
อืม
ไม่ได้อะไรนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
ดังนั้นเขาก็ได้รายได้ไปซื้อพวกผงซักฟอก หรืออะไร
ค่ะ
อร่อยมาก
ที่พอจำเป็น ไข่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เอ่อใบตงใบตองเราก็ซื้อจากเขาค่ะ
คุณว่า
ค่ะ
อะฮะ
เราเรื่องกินเนี่ยมาที่
เรามีรายได้ชุมชนก็มีรายได้เหมือนกัน
เอ่อ รายได้ใช่ค่ะช่วยๆกันใช่
เป็นการกระจายรายได้เลย
อืม
ค่ะใช่
นี่เดี๋ยวบอสซี่จะชิมข้าวตัง
เออ
ข้าวตัง
นะคะจากร้านอ้อยหวานเลยนะครับร้านอ้อยหวานเนี่ยคืออาหารไทยโบราณนะครับติดริมน้ำเลยแถวสามพรานนครปฐมเข้าไป search ได้เลยหรือว่าช่องทางการติดต่ออยู่หน้าจอแล้วอันนี้อะไรครับพี่ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะล้างคอล้างคอ คุณมากินอะไรไหมคุณมาซี่
ลองชิมดู
เอ่อ ชาอ้อยหวานนะคะ เรามีน้ำมะนาวกับ เอ่อ น้ำผึ้งด้วยนะคะ
โอ้ยหอมมาก
ใช่ค่ะค่ะ
รู้สึกโล่งเลยรู้สึกดี feel ดี
ช่วย ทแก้
อร่อย
มากเลยค่ะ
ท้องอืด
มาก
ช่วยย่อยด้วย
อร่อย
อ่า
นะคะ
มาก
คือถ้าเกิดใครผ่านนครปฐมหรือว่าไปไหว้พระปฐมเจดีย์เจดีย์นะคะ
ใจดีค่ะ
อา ดู
อืม
หรือว่าที่ต่างๆนะคะที่นครปฐมแวะไปได้เลย
ค่ะ
บอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะครับเป็นอาหารไทยโบราณที่ทานยากและอร่อยแล้วคุณดูก่อนการจัดแต่งนะคะมีดอกมงดอกไม้มีใบตองด้วยเพิ่มความหอมนะคะวัตถุดิบนี่ก็คือเด็ดนะคะสดสะอาดแล้วก็ผักนี่ก็ยังช่วยชุมชนด้วยนะคะเป็นผัก
ค่ะ
ค่ะ
ปลอดสารพิษ
ค่ะ
ต้อง
อร่อยไหมครับพี่ก้องกล้วย
โอ้โฮเต็มปากเต็มคำ
อร่อย
โอ้ แม่กล้วยเต็มปากเลยค่ะแม่
นี่ก่อนจะมอบป้ายหนูขอชิมบัวลอยก่อนเพราะว่าน่าชิมมากอันนี้บัวลอยนะคะ
นี่
คุณมาซี่คุณมาซี่
น่ะ
อืม
แล้วกล้วยสีเหลืองอร่าม
หวานน้อยหอมอร่อย
ค่ะ
อร่อยไหมบอดี้
ค่ะ
อืม
จิม
คือสีสีของบัวลอยเนี่ยมาจาก
อร่อยต้อง
เอ่อ ฟักทอง มาจากมันม่วงนะคะ
มันม่วง
มาจากอัญชันเอ่อ
โอ้เลิศ
ค่ะ
อร่อยไหมบอซี่
อื้อฮือ
อร่อยแบบนี้นะคะเราสามคนต้องขอกราบค่ะ
ขอบพระคุณมากเลย
กราบ
พี่อ้อยค่ะแล้ว
นะคะ
เลยค่ะ
ก็ขอมอบป้ายการันตีนะคะความอร่อยให้ร้านอ้อยหวานอาหารไทยโบราณริมน้ำค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ ก้องซดพชร์มูขอบคุณมากค่ะ
ที่สามพรานนะคะโทรไปเลยค่ะศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า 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 สี่ เก้าหรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะคะศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า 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 สี่ หกค่ะพี่ก้อง
ค่ะ
เก้าเก้าหกสี่ ค่ะ
เก้าเก้าหกสี่
ขอ ขอประทานอภัยกับพี่อ้อยค่ะ
ค่ะ
เอาบอกใหม่สิฮะ
บอกใหม่นะคะศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า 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 สี่ เก้าและอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า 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 หก สี่ ค่ะ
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 อ้อยหวานอร่อยไหมฮะอร่อยไหมคุณพัชซี่
อร่อยมากๆ
อร่อยมาก
การันตีเลยค่ะ
วันนี้ดีเลยนะคะ ได้มาชิมด้วยกันเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยสนับสนุนอาหารไทยเพราะว่าอร่อยจริงๆค่ะ ที่ร้านนี้เลยนะคะ อ้อยหวานอาหารไทยโบราณริมน้ำค่ะ สามพรานนครปฐมขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะพี่อ้อย
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่อ้อย
มากนะคะ
พักสักครู่คุณผู้ชมช่วงหน้า ช่วงนี้ว่าเด็ดแล้วช่วงหน้าเด็ดกว่านะคะ กับก้องซดพชร์มูค่ะ
ก้องซดพชร์มู